ขายบ้านสไตล์สวนนะครับ หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่ ให้เนื้อที่มาประมาณหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม สองร้อยสี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่กว้างๆนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย นะฮะ เจ็ดล้านสองแสนบาทนะครับ เป็นบ้านที่เล่นระดับนะฮะ ตอนนี้มีผู้เช่าอยู่นะฮะ เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งลักษณะบ้านนั้นจะแบ่งเป็นสามส่วน นะครับ ส่วนที่เป็นห้องโถง แล้วก็ส่วนที่เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นบนสุด นะครับ ส่วนที่เป็นครัวนะฮะ แล้วก็มีแถมมาให้เป็นห้องใต้ดินด้วยนะครับ ซึ่งการเล่นระดับของบ้านนะครับ ก็มีอยู่สี่ระดับด้วยกัน รูปร่างที่ดินเป็นรูปสวยเลยนะฮะคุณผู้ชม อยู่ในเขตชุมชน ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอสันทรายนะครับ เดินทางสะดวก จากเซ็นทรัลเฟสไปประมาณห้านาทีนะครับ เป็นหลังที่อยู่สุดซอยเลยนะฮะ สภาพบ้านตอนนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ คือหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีเฟอร์นิเจอร์แล้วบางส่วนนิดหน่อยนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นของผู้เช่า สนามหญ้าด้านหน้าก็เป็นสนามหญ้ากว้างๆนะครับ ฉะนั้นยังมีพื้นที่ให้ผู้ชม สร้างสระว่ายน้ำนะครับหรือเป็นพื้นที่ทำสวนได้ จากถนนด้านหน้านะครับเข้ามาเป็นถนนกว้างขวางเลยนะครับถนนคอนกรีตตลอดแนว แล้วก็ไฟฟ้าของที่นี่เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับไม่เปลี่ยวนะครับคุณผู้ชม เขตชุมชนมีมีบ้านหลังใหญ่ๆหลายร้อยหลังเลยนะครับอยู่ในละแวกนี้ ห่างจากตรงวงแหวนรอบสามนะครับเข้ามาไม่ไกลนะฮะเข้ามาประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับคุณผู้ชม ตัวบ้านนั้นจะอยู่สุดซอยเลยนะฮะ ใกล้เคียงก็มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย ในในเขตของโซนนี้นะครับเมื่อ อยู่ใกล้กับวงแหวนรอบสามนะครับการเดินทางนั้นสะดวกเวลาจะไปสนามบินหรือจะเข้าเมืองต่างๆนั้น ออกไปถึง ตัววงแหวนรอบสามแล้วก็ถนนเขาจะเชื่อมหากันหมดนะฮะ อยู่ใกล้แหล่งความเจริญแต่ในขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมก็ยังได้ความเงียบสงบได้ความเป็นส่วนตัว ในส่วนของไม้ผลต่างๆก็จะมีพวกมะม่วงลำไยแล้วก็ผลไม้อื่นๆ ไว้พอสมควรแล้วนะครับคุณผู้ชมก็มาปลูกเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงพาคุณผู้ชม ดูให้ครบนะครับข้างในทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จะวนดู บริเวณรอบๆบ้านในช่วงของท้ายๆคลิปนะครับ ถนนด้านหน้าเป็นคอนกรีตนะครับคุณผู้ชม เมื่อเรามาถึงตรงสุดซอยแล้วตัวบ้านนั้นจะอยู่ซ้ายมือ ด้านหน้าของเขา จะปลูกเป็นแนวต้นไม้แล้วก็ตัวรั้วนะครับก็จะก่อเป็นตัว อิฐนะฮะซึ่งเป็นอิฐดินเผา แล้วก็มีประตูรั้วเป็นบานเลื่อนใหญ่ๆเมื่อเราเข้ามานะครับฝั่งซ้ายมือเป็นพื้นที่สนามหญ้าฝั่งขวานะครับเขาลาดคอนกรีตจนถึงทางเดิน ทางขึ้นบ้านเลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่โรงจอดรถนะครับอยู่ตรงใต้ระเบียงนะครับจอดได้หนึ่งคัน ถ้าหากว่าพื้นที่โรงจอดรถไม่พอนะครับคุณผู้ชมสามารถทำเพิ่มได้นะครับเพราะว่ามีพื้นที่เหลือเยอะพอสมควร ตรงในมุมด้านขวาตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วฝั่งนี้ สร้างเรือนรับรองได้อีกหลังหนึ่งเลยนะฮะทำเรือนรับรองทำเป็นห้องออฟฟิศ บ้านออฟฟิศเป็นสระว่ายน้ำนะฮะทำได้หมดเลย และในพื้นที่นะครับมีต้นไม้ใหญ่ไว้เยอะพอสมควร ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตระกูลไม้ผลนะครับ ด้านใต้ตรงนี้ก็จอดรถได้หนึ่งคันนะที่เหลือ อตอนนี้ผู้เช่าเขาอยู่เนาะมีจักรยานของเด็กๆนะครับ สภาพบ้านสะอาดนะครับด้วยความที่ ผู้เช่าเป็นชาวต่างชาติเขาดูแลบ้านไว้อย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางข้างบ้านนะครับช่วงท้ายผมพาคุณผู้ชมเดินวน หนึ่งรอบนะฮะ นี่ด้านหน้าเป็นระเบียง ระเบียงก็กว้างขวางนะครับใหญ่ๆเลย ตอนนี้สภาพบ้านทุกอย่างนั้นพร้อมเข้าอยู่นะครับ ตัวของอิฐด้านหน้านี่เป็นอิฐดินเผาที่เขาจะโชว์เป็นตัวงานดิบนะฮะ เพราะว่าในพื้นที่มีต้นไม้เยอะนะครับเวลาเราใช้เป็นตัวอิฐดินเผา ก็กลมกลืนกันดีนะฮะ อันนี้โซน ด้านหน้าที่เป็นระเบียงใหญ่ระเบียงก็จะได้เห็นวิว ตรงสวนของเรานะครับ ข้อดีของพื้นที่หน้าบ้านกว้างๆเนี่ยเวลาเราอยู่แล้วเราสบายสบายตานะครับ และในขณะเดียวกันก็ ไม่ได้ชิดกับเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่นะครับ และยิ่งซอยนี้รถไม่ค่อยเยอะนะคุณผู้ชม ในจุดแรกที่เราเข้ามานะครับก็จะเป็นตัว โถงใหญ่นะครับลักษณะโถงก็จะเป็นโถงตัว L นะฮะ เราหันไปด้านขวา ทางนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับขึ้นไปตรง ห้องนอนชั้นบนนะฮะแล้วก็ลงไปตรงครัวด้านล่าง นะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับคุณผู้ชม แล้วในส่วนของพื้นที่รับแขก นะเขามีเป็นโถงกว้างนะครับ ในส่วนของแต่ละฝั่งเขาจะติดเป็นกระจกบานใหญ่ ซึ่งข้อดีของกระจกบานใหญ่นะครับเรามองออกไปเรามี วิวต้นไม้วิวธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตรงโถงใหญ่ตรงนี้นะคุณผู้ชมมีเตาผิงด้วยนะครับ ซึ่งเตาผิงก็ยังใช้งานได้อยู่นะ เนื่องจากตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยเชียงใหม่ก็ อุณหภูมิเย็นพอสมควรนะครับ ประมาณสักสิบกว่าองศา ถ้าคุณผู้ชมหนาวๆก็ใช้เตาผิงได้นะฮะ ก็จะมีบางช่วงนะ เคยมีแบบอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาด้วยนะฮะ สำหรับในส่วนของห้องต่อมานะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะฮะคุณผู้ชม พวกสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีพวกชักโครกอันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ หลักๆแล้วตัวพื้นของชั้นนี้จะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงงานบันไดนะฮะ บันไดอันนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะ คุณผู้ชมยังสามารถใช้งานต่อได้อีกนานเลยนะครับ ด้วยความที่ เขาคัดสรรไม้มาอย่างดีแล้วนะครับ ตรงชั้นล่างนะฮะ เราลงมา เป็นพื้นที่ทานอาหารใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ มีพื้นที่ครัวที่เป็นเตรียมอาหารหนักกับอาหารเบา ก็จะมีเคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์ครัวใหญ่ๆเลย พื้นที่ทานอาหารก็รองรับแขกได้ รองรับสมาชิก ในบ้านได้นะครับ ราวๆ ห้าถึงหก คน นะครับ ตรงด้านขวาของเรายังมีห้องนอนอีกสองห้องนะ เดี๋ยวเราค่อยวนเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่เตรียมอาหารเบานะฮะ ถัดมาฝั่งซ้าย อันนี้เป็นเคาน์เตอร์แบบเตรียมอาหาร ทรงตัว L คือบ้านสะอาดมากครับคุณผู้ชม หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย นะฮะ พวกของใช้ต่างๆนี่เป็นของผู้เช่านะครับคุณผู้ชม ก็จะมีถ้าเขาออกไปก็ จะเอาออกไปด้วยนะครับ แต่ในส่วนของคุณผู้ชมถ้าอยากจะซื้อไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มาอยู่ ก็ปล่อยให้ผู้เช่าอยู่ไปเนาะ เพราะว่าผู้เช่าเขาดูแลบ้านอย่างดีเลยนะครับ ก็มีรายได้ด้วย เดี๋ยวเราจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะบ้านแบบนี้ดูไวไม่ได้นะคุณผู้ชม ค่อยๆเก็บรายละเอียดไป ในส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้มีห้องนอนนะฮะ สองห้องนะครับ ด้วยความที่หลังนี้เขามีเด็กเยอะนะ เด็กประมาณ สี่ห้า คนนะครับ นี่มีห้องน้ำในตัว ตัวห้องน้ำนี่เขาใช้แชร์กันนะ ระหว่าง สองห้องนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนระดับของเป็นระดับเดียวกับครัว อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ไซส์ห้องข้างล่างก็เท่าๆกันนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยจะได้แบบ feel ธรรมชาติพอสมควรนะครับ มองออกไปกระจกฝั่งไหนก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมจะเห็น เป็นวิวต้นไม้นะครับ อ่าอันนี้ทางเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เราเดินมาจากทางฝั่งนู้นเนาะ ระดับของชั้นนี้นะครับจะมี สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ นะครับแล้วก็เป็นตัวครัวพื้นที่ทานอาหาร แล้วก็มีประตูนะครับทางออกเป็นพื้นที่ซักล้างซักผ้าที่อยู่ด้านหลังบ้าน เดี๋ยวเราวนไปดูหน่อยนะครับ เนี่ยห้องครัวตรงนี้ติดแอร์ด้วยนะ ในโซนของ หลังบ้านก็เป็นพื้นที่ซักผ้า ตัวหลังคาของเขานะครับชายคาของเขาจะยื่นยาวออกมาพอสมควร เวลาฝนตกเนี่ยฝนไม่สาดเข้าบ้านนะครับ และในส่วนของพื้นที่หลังบ้านนะคุณผู้ชมยังมีพื้นที่เหลือๆนะตรงนี้ทำเป็นลานบาร์บีคิวก็ได้นะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีห้องเก็บของ อ่าอีกหนึ่งห้องนะฮะ จะอยู่แถวแถวใต้บันได เนี่ยโซนเนี้ยโซนหลังบ้านจะเป็นโซนยาวตลอดแนวเลย นะครับมีมะม่วงนะมีลำไย นะครับ แล้วก็แปลงของเพื่อนบ้าน แปลงของเพื่อนบ้านจะต่ำกว่าของเรานะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงน้ำท่วมเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรั้วลวดหนาม ถ้าคุณผู้ชมอยู่จริงๆนะจะทำเป็นรั้วปูนก็สามารถทำได้นะครับ ก็ปรับทำซะหน่อย แต่ที่นี่ปลอดภัยนะไม่มีขโมยขโจรนะครับ ก็อยู่กันได้นะในฝั่งนี้ก็เป็นที่เดินมาจากด้านหน้าเนาะ ก็วกออกมา ก็จะถึงโซนด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ในส่วนของตรงห้องใต้ดินนะครับ เสร็จจากห้องใต้ดินเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงห้องนอนชั้นบนนะครับ ห้องใต้ดินจะอยู่ตรงตรงนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะออยู่ต่ำกว่าระดับพื้นดินนะครับ ลงมาอีกราวๆประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ คือถ้าเรามีห้องใต้ดินเนี่ยทำเป็นห้องคาราโอเกะได้นะครับ ห้องส่วนตัวได้เลยนะ สามารถใช้เสียงดังๆได้นะครับ ห้องใต้ดินก็กว้างขวางนะครับ ปรับเป็นห้องนอนใหญ่ๆ ห้องสตู ห้องถ่ายทำ ห้องทำงานได้หมดเลยนะฮะ บ้านเขานี่ใช้ไม้เยอะพอสมควรนะครับ ที่นี่เขาพ่นปลวกตลอดนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องปลวกนะนี่ครับ ระดับพื้นดินด้านนอก ห้องนี้ผมว่าทำห้องคาราโอเกะเหมาะนะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะครับบันไดเขาก็เดินง่ายนะครับ เป็นตัวหน้าบันไดก็ใหญ่พอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงชั้นบนนะครับ ที่เป็นห้องนอนหลักนะฮะ ตัวพื้นไม้ยังใช้งานได้ปกตินะคุณผู้ชม ชั้นนี้ก็ยังเป็นพื้นไม้เหมือนกันนะฮะ สำหรับในส่วนของชั้นนี้เนี่ยจะมี พื้นที่หลักนะครับ เป็นพื้นที่ห้องนอนนะ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่เลย นะ แล้วก็มีระเบียง มีห้องน้ำ อ่า แยกไว้ต่างหากนะฮะ ก็แยกไว้เป็นสัดเป็นส่วน ฝั่งซ้ายนั้นเดินไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราแวะตรงระเบียงตรงนี้กันก่อนนะฮะ สำหรับระเบียงก็เป็นระเบียงใหญ่เลยนะ จริงๆแล้วตรงระเบียงเนี่ยถ้าคุณผู้ชม ต่อห้องออกมานะ กั้นเป็นอีกห้องหนึ่งอ่ะสามารถทำได้นะครับ ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมขึ้นมา จากตัวบ้านหลักไอ้ตัวห้องหลักข้างใน นะตัวโครงสร้างนี่สามารถทำได้นะ เพราะว่าโครงสร้างเขาแข็งแรงมากนะครับ เป็นบ้านที่แบบสร้างมาตั้งแต่ในยุคสมัยก่อน นะ ฉะนั้นถ้าเป็นบ้านลักษณะบ้านเก่าเนี่ย แล้วเรามาดูแล้วมันไม่มีทรุดไม่มีแตกเนี่ย ยังใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพวกเหล็กพวกวัสดุต่างๆที่เขาใช้ในในตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ย เขาใช้เป็นของดีทั้งนั้นนะฮะ ดูจากลักษณะพื้นเนี่ยก็คือแบบไม่ต้องซ่อมเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นในส่วนของ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็กว้างขวาง มีห้องเป็น ห้องเสื้อผ้าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ อาจจะเป็นห้องเก็บของ ก็ได้นะครับ ตรงนี้พื้นที่อาบน้ำนะครับ เขาจะแยกเป็น มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อาบน้ำแบบตัว shower นะครับ ก็มีให้ นี่ฝั่งนี้ ถ้าเราเปิดม่านนี่จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชม ก็เชื่อมต่อไปทางระเบียง อันนี้คือชั้นบนสุดนะครับ นะบ้านสวยน่าอยู่โดยรวมคือน่าอยู่มากนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมสนใจนัดชมได้นะครับแต่หลังนี้ต้องนัดล่วงหน้าหน่อยนะฮะ เพราะว่ามีผู้เช่าอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูอีกนิดนึงนะครับในส่วนของรอบๆบ้านนะครับวันนี้ต้อง กราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในส่วนของรั้วนะครับถ้าเป็นด้านหน้าเขาจะเป็น รั้วแบบก่ออิฐนะครับ บ้านเลขที่ เก้าทับแปดหนึ่งหมู่เก้านะฮะ แล้วก็ประตูก็เป็น ประตูเหล็กรางเลื่อนนะครับมี ตีเป็นไม้เอาไว้นะครับลายไม้ แล้วฝั่งที่ติดเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะเป็นรั้วปูนนะยาวตลอดแนวเลย มันจะมีส่วนที่เป็นด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ที่เขาทำเป็นรั้ว ไม้ไผ่ คือปลูกเป็นต้นไม้ไผ่นะครับ ไว้เป็นแนว ถ้าเกิดจะทำเป็นรั้วปูนนะทำได้นะครับฝั่งนี้ เนี่ยความยาวจะลดด้านหลังเลย นะฮะ มีสวนต้นไม้บรรยากาศเงียบ มีต้นลำไยนะ มีต้นกล้วย มีต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วง แล้วก็ตัวท่อระบายน้ำอันนี้มี นะครับรั้วส่วนนี้เอียงแล้วนะอันนี้ต้อง ทุบและทำใหม่นะครับ เลยมาด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นรั้ว ลวดหนาม มีลวดหนาม ตัวที่ที่เราอยู่นะครับ จะสูงกว่าแปลง เพื่อนบ้านนะฮะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วม นี่มีมะม่วง โอ้มะม่วงเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับยังมีพื้นที่เหลือ เราจัดสวนได้นะครับ มีรั้วแค่สองฝั่งที่ต้องทำแต่ส่วนอื่นๆนี่เรียบร้อยดีนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นรั้วปูน นี่รอบๆบ้านเนาะ ตรงนี้เทเป็นหิน ยาวมา รอบบ้านประมาณนี้ ปั๊มน้ำแทงน้ำ อยู่ตรงนี้